ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
นักร้องผู้ชายเพิ่นติดต่อมาด่วนแล้วแบบที่นี่ เพิ่นน่ะว่าเพิ่นสิมาวันที่สิบ
อ๋อ
ฮู้ปะ
หูอยู่
ฮู้แล้วแม่นบ่ว่าไผ
หูอยู่ครับ ก็ดีอันได้อยู่บอกตอนนั้นโดนหุ่น
เลิศ
แต่ผู้หญิงกับบ่หู
เซอร์ไพรส์ทั้งสอง หล่อเสียงดีสวยเสียงดีทั้งสองคน อ่า หมวกอันใบนี้เอเล่ได้ซื้อให้ของขวัญเนี่ย ของขวัญปีใดวะ
เจ้าต้องยัดไว้บ้านไม่นั่น
ปี ปีก่อน ยัดไปแน่
เออ
เขาจะไปนั่นอยู่ที่ประตูแต่เขาจะซื้อเข็มขัดเขาจะได้เข็มขัด
นี่บอก
อืม
คือข้าวเส้นหน่อยๆเนาะเอาไว้มาใส่
เส้นน้อยนะมีแล้วเอซื้อให้เอมันซื้อให้ของขวัญอ่า
ที่ใส่แบบนี้
ตอนนั้นเอมันซื้อของขวัญปีปีปีก่อนเป็นเข็มขัดอันนี้ปีกายมันซื้อให้เป็นหมวก ปีกายหรือปีใด อีหลีตีดีต่อใจดีต่อใจดีต่อใจกดไลค์กดแชร์ค่ะ ฝากติดตามเพจใหม่ด้วยค่ะเนี่ยที่กำลังไลฟ์สดนะคะ เพจใหม่คือที่เป็นเพจสำรองไว้เพื่อ เพจหลักเนี่ยมันมักมันมักมีปัญหา ชอบมีปัญหาอันนั้นอันนี้ ก็เลยเฮ็ดเพจอันสำรองไว้แต่ตอนนี้ก็คนก็ติดตามประมาณสี่หมื่นแล้วนะคะ สี่หมื่นแล้ว เพราะยังอันนั้นแน่ๆบ่แมน
พุทธมุนีพุทธเทศสวนยั่วนะ ยั่วว่าสักกำแพงไงมุนีงานเขา วันที่สิบสามเขาเป็นงานประจำปีแสงสีเสียง มือนี่ เคยเคยถามมาหน่อยอยู่
โอ้ยเพิ่นอยากได้อันเมื่อน่ะเพิ่นมาถามงานดีว่าวันที่สิบห้า นี่ล่ะเพิ่นสิเอาไปนี่
อืม
อืม
งานแสงสีเสียงมือนี้เขาเอาจัด
แม่นบ่
แม่
ถ้าก็สิงานสิบห้ามันเขาจะมาถามเหมือน ที่เขาไปไทยเอ็มวีนั่น
มันน่าจะจัดงานยาวๆ
ตาจอแดงอีกแล้วนะคะ
เดี๋ยวฟังนี่
อืม
กินยาแล้ว อยู่ใช้สีเสียงวัดสักกำแพงใหญ่ นี่คือว่า เลิศ
เป็นกำลังใจให้กับคุณค่ะ นอนค่ะเมื่อคืนนี้ โพด
หรืออลังการเวอร์บอดู
โพดขอบคุณเจ้าภาพขอบคุณ เอฟ ซี แล้ว
อันนั้นเขาเขา test เขา
รับ
test ระบบ
อืม
ก็คือ
ปาดของหูเมื่อบ่ายสองคือเตอ
เออแต่ว่าผมว่าก็ไม่ใช่มีกับว่า
รับมาตั้งแต่ บ่แวะกินข้าวบ่หยังเลย
บ่ลงบ่เลย
บ่ได้กินข้าวบ่ได้กินหยังปั๊มปตทปตทบ่ได้แวะ นอนขึ้นรถแล้วมันว่าเช็ดหน้าเช็ดเครื่องสำอางแล้วก็นอน บัดนี้จำได้แต่ว่าโพสต์ คือคือตอนพิมพ์โพสต์นั่นอยากนอนแห้งเมื่อยแห้งแต่ว่า ก็เฮาก็เคยโพสต์ขอบคุณสภาพขอบคุณแฟนคลับจังซี่นะ โพสต์ขอบคุณแล้วข้อยก็วางโทรศัพท์ลงข้อยก็ไปเลยค่ะหงายปางงาง ตื่นมาอีกเทื่อบ่ายสอง นักร้องหญิงเห็นคลิปแล้วเห็นในคลิปแม่เมย์แล้วสวยๆแมนบอ แมนบอ
เขาไม่หลีลงคลิปเลย
เนลี่มันลงคลิปดิ
บ่เด้ เขาแก่งหรือเปล่า
มันไลฟ์สดหรือเปล่า
แก่งกันหรือเปล่า
เอบอกว่าเออาบน้ำแล้วแล้วอัน พวกนี้จะไปเอิญนางเลยละจ้ะ ไก่บ่ปะจ่ายให้ไป จากนี่ไป สวยมากเจอตัวจริงหุ่นดีมากขอบคุณค่ะ คนพะเยาน่ารักแมน เอากูเตอร์สามสิบนาทีปุ่นเดี๋ยวนี้
แม่ครับมันมันห่างประมาณยี่สิบแปดโล
ก็สิบ่ได้ไปที่เฮาบัด
โดย ที่คงจะเป็น
นักร้องหญิงไปถึงงานแล้วรีบแต่งตัวแต่งหน้าทำผมให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่ามีชุดให้ใส่ค่ะ
ตัวอย่างอีกเนาะ คนหนึ่งมักเสื้อผ้าอยู่
มีชุดให้ใส่ถ่ายรูปค่ะ
โอ้โหหน้าตาเตอร์เนี่ย
เป็นไง
คุณพี่เอ็มอีลีเมื่อวานเนี่ย
จริงๆคูเตอร์จะลงไปเนี่ยเราเห็นว่ามันรู้สึกว่ามันคือจังหมอกลงอยู่ตลอดเวลาน่ะ
โอ้ นี่มัวลงนี่ที่เชียงใหม่ภาคเหนือนี่แมนเบิดเลยนี่คนนี่คุณพี่เอ็มเลยนี่
เอาเอาพี่แพ้นั่นสิแล้วยังว่าอยู่แล้วมา มาเนี่ยก็ ทำใจหน่อยนะ ฝุ่นเยอะแล้วว่า แต่ถ้าฝนตกอ่ะมันมันมันก็จะดีแต่ว่าเนี่ยฝนมันไม่ตกแล้วว่ะ
กินยาไว้ไงก็เลยบอกขั้นตา
เราเป็นคนขี้แพ้อีเนาะ
เออเตอกินยาไว้แต่ว่า แต่ว่าตัวยานน่ะมันเตอเตอว่าบอยบอกว่าคุณมาเตอก็ยานว่ามันเป็นพี่เอ็มเนาะยานยานเลือดดังออกนั่นแหละเลยกินยารัดไปแต่ว่าแต่ว่าตาแดงว่าแล้วว่าเป็นอย่างเป็นอย่างคือตาแดงปกติมันบ่แดงอ่ะเด้หมอว่า กินยาก็จะหายแล้ว
เจ้าต้องเดี๋ยวเขาเขาเสียเขาแล้วเจนให้เจ้ากินเด้อ เขาเสียให้เจ้ากินลองกินต้องกินต่อกันจักเดือนหนึ่ง
เมื่อจีนแข็งแรงขึ้นมันบ่
จะตื่นขึ้นมาจะกินเลย คือเจ้าห้ามลืมนะตื่นขึ้นมาจะคือกินท้องว่าง
ได้ครับ
อันเมื่อใดเจ้าลืมกินนั่นยังมื้อเช้าเจ้าก็กินยังมื้อแลงก่อนนอน บ่ซั่นก็กินเช้าแลงไปเลย มันดี มันมันสร้างภูมิคุ้มกันให้เราดี
แม่อยู่บอดบ่เคยป่วยเลยโทษซื่อ
เต็มตัวเห็นข่อยป่วยเทื่อบ่
บ่บอดบ่เคยป่วยเลยตั้งแต่ว่าอยู่นี่นะเอามีเทื่อเดียวป่วยอัน
มีไอหน่อยนึง
ตอนที่ตอนที่เป็น พวกโควิดกับไข้หวัด ระบาดหลายๆน่ะนะมีตอนนั้นล่ะแค่นั้นล่ะ
เออ
ที่ป่วยแล้วก็เป็นเป็นป่วยแบบป่วยบ่มีเสียงก็คือบ่ได้เป็นแบบเป็นหนักเป็นนั่นนี่
เรื่องอะไรฉันจะป่วย
ป่วยบ่ได้ค่ะ
อืม
ป่วยไม่ได้ค่ะ อย่าพี่น้องว่าบูชาอารมณ์เหล็กไหล
บางเทื่อ บางเทื่อพี่น้องแบบ
<laughs> เหล็กไหลที่นี่เขาบูชาอารมณ์
เชื่อไหมว่า คือตอนที่เราเจอ ฮู้ว่าเฮ็ดจั่งใด จั่งซี้อีหลี หายใจเข้าลึกๆแล้วว่าหลับตาแล้วก็ ให้นึกถึงคนที่แบบรักเรา นึกถึงลูก คนที่เราต้อง ต้องจะต้องดูแลเขารับผิดชอบเขา และเวลาที่เราไปเจออะไรที่มันบั่นบั่นทอนจิตใจ เอาไปเห็นคอมเมนต์หรือว่าด่ามา เราก็จะทำแบบแบบนี้ ก็คือกดกดข่มข่มใจข่มจิตตัวเองแบบว่า คือแบบพยายามข่มเจ้าของไว้ข่มเจ้าของไว้แบบ เขามีภาระเขามีหน้าที่ ต้องเฮ็ดอีกหลาย เขาดึงเขาพยายามดึงจิตเจ้าของออกมาจากจุดที่มันรู้สึกแย่ จุดที่มันรู้สึกว่าเราดาว เพราะว่า สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราคืออะไร งาน วง ลูกครอบครัว ก็สินะ เราก็เลยคิดพยายามคิดบวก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  ที่มาของพลังบวก <laughs> อยากดังเหมือนอืม
หูมันเก่าแท้
แต่ว่าอืมนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่า เป็นข่อยนี่ก็เมื่อยอยู่เด้เป็นข่อยนี่ก็ยากอยู่ การที่เป็นแพรวพราวนี่คือ เมื่อย รับรองไว้ว่าเมื่อย ป้าแจ๋วถามข่อยว่า เจ้าบ่เมื่อยบ่ ก่อนที่จะเกิดเรื่องเกิดดราม่าอีกเด้ป้าแจ๋วเลยถามว่าเจ้าบ่เมื่อยบ่ เจ้าคือบ่เศร้า อืม ป้าแจ๋วว่าเจ้าบ่เมื่อยบ่เจ้าคือบ่เศร้า เศร้าซะ มาอยู่กับลูกมาอยู่บ้าน เจ้าบ่เจ้าบ่ไปล่ำเจ้าก็บ่ตายดอก แล้วบอกไปจังซี่คือบอกมาแต่ใดเด้ ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับช่วงดราม่าคือแกพูดแต่ก่อนหน้านั้น ยิ่งมาเจอช่วงเนี้ยป้าแจ๋วเราแฮงซี่โตนแบบ หูหูว่า หูว่าเราน่ะซี่โตนแต่เราหู หูว่าเฮาเข้มแข็งแต่ว่า <laughs> เยาเรื่องป้าแจ๋ว แต่ว่าเราก็หูว่าถึงคนเรามันจะเข้มแข็งแค่ไหนมันก็มีจุดที่มันอ่อนแอจุดที่มันอ่อนไหว ใช่ไหมแต่ว่าเวลาไปเห็นลูกเนี่ย คืออยากมีแต่สิไห้เดี๋ยวเวลาเห็นหน้าลูกกันจ้ะ เวลาไปกอดลูกกันจ้ะเหมือนมันจะร้องไห้แต่เราเราไม่อยากร้องเพราะว่า นาริตามันหูเรื่องเบิดเนาะนาริตาน่ะรู้เรื่องหมดเวลาที่เห็นน้ำตาแม่หรือว่าเห็นแม่ร้องไห้เนี่ย น้องก็จะน้องก็จะ เศร้าแล้วน้องก็จะถามป้าว่า ป้าแม่ร้องไห้ทำไมหรือว่าป้าจ๋าหนูเห็นแม่ร้องไห้สินะ เขาก็จะพยายาม สดใสร่าเริงสินะค่ะเวลาแบบอยู่กับลูก แต่ถามว่า เท่ากับมีจุดอ่อนแอคือกันกับมี เราก็ไม่ได้เก่งไป ตลอดหรือว่าเก่งทุกเวลาทุกสถานการณ์ขนาดนั้นนั่นสินะ แต่ เท่ากับพยายาม ตั้งสติแล้วก็ จัดการกับตัวเราเองนะสินะพี่น้องจัดการกับ สภาพจิตใจจัดการกับปัญหา ของเขาเองสินะ อ่าไปทีละขั้น อันดับแรกก็คือต้องพยายามมีสติ จังสิล่ะแต่บางเทื่อก็สติแตก <laughs> บางเทื่อก็ขาดสติ ทุกคนมันก็เป็นไปได้หมดเนาะ อยากเก่งแบบพาๆเศร้าในไม่ปัว ตาเหลืองแท้แม่ เขาเป็นคนที่ตาเหลืองตลอดตาเหลืองนี่เป็นเป็นธรรมเป็นธรรมชาติของพวกเราเป็นคน ตาขาวนี่จะมีความเหลือง ขอบคุณนะคะ ผู้เถอะเข้าไปบนสะพานแล้วนะปะ
อ่ะ
ถ้าได้ไปซื้อฝากขึ้นมา
เมลีปัวอีหลี
มันโปะบอก อืม
นั่นก็นั่งอาคีอยู่บ้านอีพี่มันเราไปหับ
เห็นไหมวะ สะพายกระเป๋าให้นะ
อีพี่มันเราไปหับเขาบัดนี้ นั่นเป็นหมู่กันอีพี่
โอ้
เมลีกับอาคีใส่สุอินน้ำก้นเขาไปบอก
เออว่าเป็นอย่างดอกก็สิเห็นด้วยกันแหละ เดี๋ยวเมียวความแบบ ไม่แพ้ความเห็นน้ำอีกแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้
เนี่ยเราดูนี่อย่าง
แต่เชื่อไหมว่า เอฟ ซี F เอฟ ซี เนี่ย เป็นเป็นส่วนที่ คือรองจากลูกอ่ะรองจากลูกสองคนครอบครัวน่ะ คือเขาบอกเลยว่า เอฟ ซี เป็น เป็นกำลังใจที่ ดีแล้วก็สำคัญมากๆเลย คือบางบางบางที่เราไปเห็นคอมเมนต์ที่มันทำลายมันทำลายจิตใจเราแต่ว่าเราเลื่อนไปเห็นคอมเมนต์ที่ ให้กำลังใจแล้วแบบว่าส่งพลังให้เรา เขามีความรู้สึกว่าเอ้า ในวันที่มีคน มีคนด่าเรามีคนเหยียบย่ำเรา มันก็ทำให้เรารู้ว่าก็ยังมีอีกกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่ยังรักและให้กำลังใจเราอยู่สินะพี่น้องเขาก็อยู่ได้ย้อน พี่น้องแฟนคลับอีหลีเด้คอมเมนต์ที่ดีๆอ่ะมันก็มีสินะอืม มันก็ไม่ได้แย่เสมอไปสินะพี่น้อง เอ๊ะมันก็ไม่ได้แย่เสมอไปนี่ว่า มันก็ไม่ได้มีแต่คนที่เกลียดเรานี่มันก็มีคนที่รักเรา อยู่จังสินะมันก็เลยแบบเฮ้ย แล้วเป็นหยัง เขาคือบ่โฟกัสคนที่ฮักเขาวะจังสินะ มันก็เลยกลายเป็นว่า เฮ้ย เรามาโฟกัสคนที่รักเราดีกว่า
เจอเสื้อหาละ
คนที่ให้ความสำคัญคนที่ให้กำลังใจเขาดีกว่าสินะพี่น้อง มันก็เลยแบบเออ เนาะจังสินะ ซื้อไปให้นักร้องผู้ชายกันกูเตอ
นี่แหละก็จะเจอเสื้อฮาวายเลย
เออซื้อซื้อไปให้นักร้อง นักร้องผู้ชาย
ซื้อไปใส่เหรียญสงกรานต์ก่อน
คือ
โอ้ยใส่เอ็มมาสั่น
มันมันคือเจ้าครับแต่เสือตัวนี้แต่ว่ามันของหน่อย
ศูนย์ใช่ไหม ใส่เอ็มมาสั่นดีเธอก็ใส่ใส่เอ็ม
พี่เหนือใส่ได้บ่ ซื้อไปให้พี่เหนือกับ
เออ L ด้วย
เตยพี่เหนือกับเตย
นี่ต้นอยู่ให้ใส่ในธาตุบอก
กับบักตา เออก็น้องฮาเอาไปน้องฮาใส่ดีกว่า
ห้า
อันนี้ต้าใส่ได้ไหมอ่ะ
ห้าเบอร์ เอ็กซ์ แอล ได้คันเบอร์ L ขึ้นไปได้เบอร์เลขคันลองลอง
อันนี้ L ต้า วินเนอร์เตยเตยตรงตัวใหญ่แน่เด้
ตัว เอ็กซ์ แอล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ขออนุญาตถ่ายรูปด้วยได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ครับ
อุ้ยดีใจมากเลย
<laughs> เอากลับกล้องไหมเอ้ย
เอ้า
<laughs>
ไม่มีแต่ L หรอพี่สูงสุด
อืม
พี่มีแต่ L
อุ้ยเดี๋ยวขออีกรูปหนึ่งถอดแว่นก่อน
มีเอ็กซ์ แอล ไหม
ได้ค่ะ
เสื้อฮาวาย เราต้องหาใช่ไหม
อุ้ยน่ารักมากเลยขอบคุณอุ้ยขอกอดหน่อย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่เป็นกำลังใจให้นะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ได้ครับ
อืมสิภาคใครหายเลย
อุ้ย แล้วเด็กๆล่ะ
ไปอยู่กับป้าค่ะ
ไม่ใช่เรื่อง
น่ารัก
อื ม
เลิศ
โอ้
ทำอะไร
ย
อะไรสดฟัง
อ่ะถ่ายให้หนูหน่อย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เห็นแล้วจะร้องไห้ หนึ่งสองสาม เดี๋ยวกอดกอดเพื่อนเนี้ยกอดเพื่อนเนี้ยเออ น่ารักมากเลยโอ้ยดีใจตื่นเต้น
ขอบคุณค่ะ ไปเด้อเหมือนแรกหนูล่ำอยู่
มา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 
ชุมแพอ่าอำบ้านเอียงก่อนล่ะ บ้านเอียงล่ะ คือจื้อบ่ได้คะนี่
บ้านสมสารนี่เอง
โมเมนบ้านเอียงบุเดี๋ยวเด้อหนูวางโทรศัพท์ไปนี่ก่อน
โอ้ย แม่นบอกว่า
ได้ค่ะ
หนึ่งสองสาม ลูกหนึ่งหนึ่งสองสามน่ารักมากเลย
มาถ่ายให้ใหม่
อืม
ขอบคุณค่ะ
หน่อยพี่แดนมันเป็นเบอร์เบอร์ไหม
อ่ะเบอร์เบอร์เหรออ่ะโอเคโอเคโอเค
อันนี้เอาให้ต้าอันนี้เอาให้ฮาร์ด แล้วก็
อืม
ขอรบกวนอีก
คูเตอร์เลือกให้
เมื่อกี้เบอร์
นี่เรียนเตย
ไม่ได้นี่บ่สวย
อืม
เตยต้องซีมัน
มันเป็นบ่สวยดอกมันเคยเห็นละ
จ้าหนึ่งสองสาม จ้าได้แล้วขอบคุณนะคะ
เตยต้องเอ็กเอล
ขอบคุณค่ะ
น้องแพรวยังไงพี่ขออนุญาตฝากร้านพี่หน่อยนะคะ
ได้ค่ะนี่ร้านนี้ว่าค่ะหรือร้านไหน
แคบหมูอร่อยดี
อ๋อแคบหมูโอเคโอเคเดี๋ยวไปอุดหนุนค่ะ
จ้า จ้าขอบคุณนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะ
<laughs> จ้าเดี๋ยวเดินไป ขอบคุณค่ะ
เป็นห่วงจ้า
ขอบคุณ
พี่น่ะปลื้มน้องตั้งแต่ ตั้งแต่ตอนที่ท้องแล้วที่ว่าขอโทษนะที่ว่ามีข่าวแม่เนาะ
ค่ะ
พี่ก็เป็นกำลังใจให้แล้วพี่แบบปลื้มมากเลยไปขับรถกับแฟนแบบ
ค่ะ
น้องเก่งมากเลย
นี่เด้
สุดยอดมาก
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะไปแล้วนะคะไม่รบกวนแล้วค่ะ
จ้าขอบคุณ
บอดเอ็กเอล
จ้า
ค่ะ อันนี้ เอ็กซ์ แอล เหรอ
แมน
เออ เตยใส่สีส้มก็ได้เตยใส่สีส้มก็ได้นะ
ลังสีมัน
อันนี้ให้อันนี้ตาเนาะ
แม่นครับแล้ววินเนอร์
เดี๋ยววินเนอร์วินเนอร์ก็ใส่เบอร์ L
นี่เส้นสีก็สวยเลย
นี่ก็สวยหนึ่ง
มัน L บ่เนี่ยหรือ
มันจะแก่ไปไหมบ้างเดี๋ยว
อุ้ยตัวนี้ก็
วินเนอร์ต้องสีเขียวนะเพราะว่านาง character นางสีเขียว นี่
L อยู่บนบาท
นี่เบอร์ L เน้นวินเนอร์
M ก็ได้อยู่วินเนอร์
ได้อยู่
อุ้ยคือสวยแท้
สวยเนาะ
ของวินเนอร์ได้แฮง
เอาเธอจะพาก่อน <laughs> ขอบคุณค่ะ อืม อีฮอตจีมันมีแล้วเสือไล่มันน่ะ
แม่นอีว่าสีมีแล้ว
เสือไล่เพราะว่าฉันเอาให้มัน
โซดาตัวนั้นน่ะมันบ่
เมียน เฮ้ย กูเจออันนี้คือเสือแต่ละเนี่ย
ใส่ ใส่บ่ ใส่โอ้อันเสื้อนั่นบ่เสื้อมัดย้อมบ่
บอนั่นไล่อันนั้น
โอ้ลายสับปะรดนั่นบ่
เออ เอาไปไป
คือเสียดิ
กูกำลังว่าคนที่บอกอันนึงก็ลืมข้าว
อืมเตอหูอยู่เตอเนี่ยขึ้นเตอกับเห็นไป
แม่นปะ
แม่น
เขาว่าคนที่ซื้อ
เหมือนเหมือน เหมือนเคยมีหรือเปล่าตัวนี้
เขาว่าคนที่ซื้อให้ เขาก็ลืมข้าวมามันบ่มีแล้ว
คือครับ
คือว่า
คือครับ
รถระบาจ้านี่
อันนี้ลดไม่ได้เลยค่ะ
กูเธอจะเอาเสือหรอบ่
ยัง เดี๋ยวขอซื้อสหาไว้ก่อน
จะเอาอยู่บ่ เอาไหมเรียกเอาไหม
คือน้องบ่ได้บ่ค่อยมีใส่เลยบ่
โอ้ยเจ้าก็ซุปเบิง คุณเด็กกูเตอร์ อันนี้
L
โอ้ คือเป็นซี่ใหญ่อยู่ด้วยนะ
ถ้า เอ็กซ์ แอล จะอยู่ฝั่งนู้น
ครูเตอร์เอ็กเอลอยู่ฝั่งนี้นะคะครูเตอร์
ใส่หมดเลย
โอเคพี่
เอ็กซ์สอง เอ็กซ์ แอล เหรอพี่นี่
แอบบอกทำให้เรามันเหมือนคำขอบคุณครับ โอ้ยนี่เดี๋ยวกูเตอร์สองอีกแล้ว
สวย
มาคือเจ้าเธอนี่
สีแดง มันเป็นสอง L เลยวะ
อุ้ยคือใหญ่แท้
อุ้ยใส่ใหญ่เลยนะมันเลือด
ใส่
โอ้
ใหญ่โพด
โห
กูเตอร์มันใหญ่โพดทำไม
โอ้ สัก เอ็กซ์ แอล นี่ ซี เอ็กซ์ แอล พุ่นแล้วปกติใส่ใส่ เอ
เอ๊มันมีเสือบ่ล่ะซื้อเสือไปให้เอตัวกันนะ
อีดีสอง เอ็กซ์ แอล บอทเที่ยว ผู้ใดจะ
เออ เจ้าก็มักใส่ใหญ่สิเนาะ
บอก
เออ
ได้อยู่นะ แต่น้องแอบเรา
ได้อยู่ เอเล่มันจะเอาบ่วะ
เอาไป
นี่เอมันมาใส่เสื้อยืดธรรมดา เป็นสิปวดปวดเหี่ยวฮะนี่ ซื้อเสื้อไปฝากมัน อันนี้ก่อน <laughs> โอ้สิบสองข่อยอยากเมื่อบานเด้อสัน อืมขอบคุณค่ะแม่แม่ละอองขอบคุณค่ะ เราก็อยู่ได้ย้อนหมู่เจ้านี่แหละเอาเว้าซื่อๆ เอฟ ซี เห็นคอมเมนต์ของหมู่เจ้านี่แหละข่อยอ่านแล้วข่อยก็มีกำลังใจ คือ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ